ตอนที่ 128 การฝึกปราณวิญญาณให้มีพลังระดับสีขาวไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยิ่งอยู่ในระดับสูงเท่าใดก็จะยิ่งฝึกยากมากขึ้นเท่านั้น นางจะต้องใช้เวลากี่เดือน กี่ปีกันเล่า จึงจะสามารถเลื่อนระดับพลังวิญญาณได้ อาเฮามีความสามารถไม่ใช่สามัญ เจ้าจะฝึกปรือจนมีระดับเทียบเคียงเขาได้หรือ หยงเซียนกล่าว เขาก็ฝึกจนถึงระดับสีขาวอย่างไรเล่าหากข้าตั้งใจฝึกฝน ข้าก็สามารถฝึกจนเลื่อนระดับได้เช่นกันนั่นแหละ อย่าได้ดูถูกนางเชียว คนอย่างอาเฮาจะหยุดอยู่ที่ระดับสีขาวได้อย่างไร โง่เง่านัก หยงเซียนกล่าว อ้าว ก็พลังวิญญาณมีถึงระดับสีขาวไม่ใช่หรือ เจินจูถามอย่างฉงน จะมีถึงเพียงระดับสีขาวได้อย่างไร ย่อมต้องมีระดับสูงกว่านั้น จริงหรือ เจินจูร้องเสียงดังอย่างตกตะลึงนางทราบมาตลอดว่าพลังวิญญาณนั้นมีถึงระดับสีขาวเท่านั้น มิทราบว่าความจริงแล้วกลับมีระดับพลังวิญญาณที่สูงกว่าระดับสีขาวไปอีก จริงสิ พลังวิญญาณที่สูงกว่าระดับสีขาวเรียกว่าพลังวิญญาณไร้ลักษณ์ทว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่ฝึกปรือไม่ถึงระดับนี้ทำให้พลังระดับนี้ถูกลืมและกลืนหายไปตามกาลเวลา แต่อาเฮาก็กำลังจะเลื่อนระดับจากสีขาวเข้าสู่ระดับไร้ลักษณ์แล้ว หากเขาเลื่อนระดับพลังก็ไม่ต้องคาดหวังว่าเจ้าจะตามเขาทัน เจินจูเบิกตากว้าง ตกตะลึงกับความรู้ใหม่ ทำให้นางเปิดโลกได้อีกครั้งแล้ว นางคิดมาตลอดว่าระดับพลังวิญญาณสีขาวคือระดับพลังที่อยู่ในจุดที่สูงที่สุดในใต้หล้า หากมีพลังวิญญาณระดับนี้ย่อมกลายเป็นดั่งขุนเขา ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ยากที่จะหาผู้ต่อกรได้ ทว่านั่นเป็นเพียงโลกเล็กๆของนางเท่านั้น กลับมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น และพี่ชายเฮาก็กำลังจะก้าวผ่านไปสู่ความยิ่งใหญ่นั้นเสียแล้ว เช่นนั้นแล้วไม่มีวิธีอื่นเลยหรือที่จะพาไปหัวออกมาได้ นางเริ่มจะหมดหวังเสียแล้ว หากเป็นเช่นนั้น นางจะตามเขาทันได้อย่างไร มี ว่ามาเร็วเข้า เจินจูกล่าวอย่างตื่นเต้น คิดว่าจะไม่มีหวังเสียแล้ว ต้องให้อาเฮาลดระดับพลังของเขาลงในระดับเดียวกับเจ้า ลดได้ด้วยหรือ โดยปกติลดไม่ได้ อ้าว เจ้าต่อน้อยตัวนี้ชักจะเอาใหญ่แล้ว นางจะโยนมันออกไปนอกหน้าต่างดีหรือไม่ แต่หากในสถานการณ์ไม่ปกติ ก็อาจจะมีหนทาง เจ้าลองไปปรึกษาอาเฮาก็แล้วกัน ข้าไม่สันทัดเรื่องพลังของมนุษย์มากนัก อ้อขอบใจเจ้า เจินจูคิดตามที่หยงเซียนว่า หากพี่ชายเฮาลดระดับพลังวิญญาณของเขาได้จริงๆก็ง่ายแล้ว เป็นหนทางที่ควรจะเป็นไปได้มากที่สุด เจินจูเปรียบเทียบกับเกล็ดปลาสีทองของนาง เพราะเกล็ดปลาสีทองของนางยังสามารถลดระดับพลังเพื่อแช่น้ำพลังวิญญาณในระดับต่ำลงมาได้ เช่นนั้นแล้ว พลังวิญญาณของมนุษย์ย่อมต้องลดได้เช่นเดียวกัน เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วนางก็สบายใจขึ้นมาบ้าง ประเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า นางจะไปปรึกษาเรื่องนี้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง เจินจูเดินร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีไปอาบน้ำก่อนจะเข้านอนแต่หัวค่ำวันนี้เป็นวันที่นางสบายใจที่สุดในรอบ2 ปีที่ผ่านมา เจินจูเข้านอนอย่างมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้น หญิงสาวตื่นแต่เช้าตรู่ ลีซือยังคงนอนขี้เซาอยู่บนเตียง เจินจูจึงไม่ได้เข้าไปปลุกนาง เมื่อทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว นางจึงรีบเดินไปยังหอตรวจการเพื่อขอพบหยงฉอยเฮาทว่ายังไม่ทันเข้าไปในหอตรวจการ หยงฉอยเฮาในชุดเกราะทหารเต็มตัว ก็เดินสวนออกมาด้วยท่าทางเร่งรีบ สีหน้าของเขาเคร่งเครียดเล็กน้อย เกิดเรื่องอันใดหรือว่าสถานการณ์ที่สนามรบจะย่ำแย่ พี่ชายเฮาเจ้าคะหญิงสาวร้องเรียก หืมจูเอ๋อว่าอย่างไรหรือ เขาเลิกคิ้วถาม คือว่าข้ามีเรื่องจะปรึกษาเรื่องของไปหู ท่านยังไม่ว่างหรือเจ้าคะ นางก็เกรงใจเขาอยู่บ้าง สถานการณ์ยามนี้ก็ยังไม่สงบ ทั้งนางยังมากวนเวลาทำงานเขาเสียแล้ว แต่ว่าหากพี่ชายเฮายังไม่ว่าง เอาไว้วันหลังก่อนก็ได้เจ้าค่ะ นางเห็นอาการของเขารีบร้อนอย่างยิ่ง เป็นเรื่องใหญ่มากกระมัง จูเอ๋อยามนี้ข้าต้องเคลื่อนพลไปสนามรบโดยด่วน หากเป็นเช่นนั้น ย่อมต้องใช้เวลาอีกหลายหลายวัน หรืออาจจะหลายเดือนใช่หรือไม่ จึงจะกลับมาที่ค่ายอีกครั้ง เช่นนั้นแล้วจะทำอย่างไรเล่า ไปหูก็ยังติดอยู่ในจิตของเขา เช่นนั้นข้ารออยู่ที่นี่ก็ได้เจ้าค่ะ นางจะทำอย่างไรได้เล่า ก็ทำได้เพียงรอเท่านั้น จะห้ามไม่ให้เขาไปสนามรบก็คงไม่ได้แล้ว รอข้ากลับมานะ หยงฉวยห้าวยกมือขึ้นลูบหัวนาง เจ้าค่ะ คือ พี่ชายเฮาดูแลตัวเองให้ดีนะเจ้าค่ะ แก้มของเจินจูร้อนเผาขึ้นมาแล้ว เป็นห่วงหรือ หยงฉวยเฮาเลิกคิ้วถามด้วยดวงตาเป็นประกาย ก็ข้าเป็นห่วงแคว้นเหยียนตั้งหากท่านเป็นแม่ทัพต้องปกป้องแคว้น อ๋อ นึกว่าเป็นห่วง เขาแซงทำสีหน้าสลด ก็เป็นห่วงบ้างเล็กน้อย ขอบใจเจ้า เจินจูพูดคุยกับแม่ทัพหนุ่มอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่เขาจะรีบไปเตรียมพลเคลื่อนทัพ มุ่งหน้าสู่สนามรบ เมื่อไม่สามารถปรึกษาความกับยงชอยเฮาได้ เจินจูจึงทำได้เพียงเดินเตร่อยู่ในค่ายทหาร พร้อมกับชื่นชมความยิ่งใหญ่ของการเดินทัพแคว้นเยียน กระทั่งบ่ายคล้อย ทัพหลวงกว่า 30 หมื่นเคลื่อนพลจากไปแล้ว นางจึงเดินไปยังสวนผักหลังครัว ยามนี้คงทำได้เพียงช่วยปลูกผักเท่านั้นเอง นางขอร้องให้คนเลี้ยงม้านำมูลม้ามาให้ เพื่อทำปุ๋ยหมักอีกครั้ง มีทหารบางส่วนที่เห็นเจินจูกำลังจะทำปุ๋ยหมัก จึงเข้ามาช่วยด้วยความเต็มใจยิ่ง คุณหนูเหอ คุณหนูจะช่วยพวกเราปลูกผักอีกครั้งแล้วใช่หรือไม่ขอรับ พลทหารผู้หนึ่งกล่าวขึ้นด้วยความตื่นเต้น หากเป็นเช่นนั้น พวกเขาจะได้กินพืชผักที่มีพลังวิญญาณอีกใช่หรือไม่ เจ้าค่ะ ข้าจะอยู่ช่วยปลูกผักจนกว่าพี่ชายเฮาจะกลับมานะเจ้าค่ะ ขอบคุณคุณหนูขอรับ เมื่อได้ยินดังนั้น เขาก็ตื่นเต้นอย่างยิ่ง ดีจริงๆมีคุณหนูเหออยู่ช่วยที่ค่ายทหารเช่นนี้ หากนางอยู่ที่นี่ตลอดไปจะดีเพียงใดกัน แล้วสถานการณ์เป็นเช่นไรบ้างเจ้าคะ เห็นเคลื่อนพลออกไปมากมายเชียว นางถามถึงสถานการณ์ในยามนี้ ยามนี้เกิดศึกใหญ่แล้วขอรับ องค์ชายอินยางแห่งแคว้นถังเคลื่อนทัพด้วยตนเอง อีกทั้งมีแม่ทัพมือดีของแคว้นถังก็เข้าร่วมรบด้วย ดังนั้นท่านแม่ทัพน้อยจึงต้องเคลื่อนพลไปช่วย ยามนี้ในค่ายก็ต้องให้ท่านแม่ทัพจิวป่ารักษาการขอรับ เจินจูพยักหน้ารับ ขอให้แคว้นเหยียนสามารถต้านกำลังของแคว้นถังได้ด้วยเถิด เช่นนั้นเรามาเริ่มทำปุ๋ยกันเถิดเจ้าค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้นางก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็แล้วกัน เจินจูและเหล่าทหารช่วยกันทำปุ๋ยหมักกันอย่างขมักเขม้น กระทั่งมูลม้าในค่ายทหารหมดแล้ว พวกเขาก็ยังไม่วาย ขออนุญาตผู้บัญชาการเพื่อออกไปตามหามูลสัตว์นอกค่าย กระทั่งได้มูลสัตว์มาอีกกองใหญ่ คุณหนูเหอยังอยู่ที่นี่ เช่นนั้นพวกเขาจะปล่อยโอกาสหลุดมือไปได้อย่างไร ผู้ใดไม่ทราบบ้างว่า ปุ๋ยหมักของคุณหนูเหอ มีประโยชน์และมีค่ามากเพียงใด เพียงแค่นำไปใส่ในพืชผักเล็กน้อย ก็กลายเป็นพืชที่มีพลังวิญญาณแล้ว ของมีค่าเช่นนี้ ย่อมต้องผลิตออกมาให้ได้จำนวนมาก ยิ่งหามูลสัตว์มาได้มาก ก็จะยิ่งผลิตปุ๋ยหมักได้มากเช่นกัน คุณหนูเหอขอรับ พวกข้าไปขอมูลสัตว์จากชาวบ้านละแวกนี้มาจนหมดแล้ว ได้มาเพียงเท่านี้ขอรับ นายกองผู้หนึ่งกล่าวขึ้นอย่างแสนเสียดาย เหตุใดสัตว์แถวนี้จึงถ่ายมูลน้อยนักเล่า ได้เท่านี้ก็ผลิตเท่านี้แหละเจ้าค่ะ เจินจูยิ้มขำ อาจูอาจู ข้าตามหาเจ้าจนทั่วแล้ว มาอยู่ที่นี่เอง เจ้ามาทำอะไรที่นี่หรือ เสียงของลี่ซือดังขึ้นมาจากด้านหลัง เจินจูจึงยิ้มให้นางเล็กน้อย เจ้าไม่ขึ้นเขาเหวยซานแล้วหรือ แล้วพี่ใหญ่ไปที่ใดกัน ข้าตามหาเสียให้ทั่วก็ไม่เจอ ลี่ซือยืนหาวัดวอด เจินจูนึกทึ่งกับความสามารถในการนอนของสหายอย่างยิ่ง ลี่ซือนอนตั้งแต่เมื่อวาน จนกระทั่งวันนี้เกือบจะค่ำแล้ว นางเพิ่งจะตื่นนอนมาก็ง่วงนอนอีกแล้วหรือ ความสามารถในการนอนของนางช่างน่านับถือนัก อ๋อข้าเจอไปหูแล้ว เจอแล้วหรือ เจออยู่ที่ใดกัน เจินจูจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับลี่ซือฟังอย่างไม่ขาดตก ทั้งเรื่องของไปหูและเรื่องที่หยงสอยเฮาออกไปรบแล้ว เรื่องถึงกับซับซ้อนเพียงนี้ เช่นนั้น เจ้าก็ต้องรอพี่ใหญ่จนกว่าเขาจะกลับมาหรือ ว้า อีกนานนัก ออกศึกแต่ละครั้งใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3 เดือน เจ้ารอไหวหรือ เช่นนั้นกลับเมืองหลวงกับข้าก่อนดีหรือไม่ เมืองหลวงมีอะไรสนุกสนุกให้ทำมากกว่าอยู่ในค่ายนี้ซะอีก จะอยู่รอที่ค่ายได้อย่างไร นานเพียงนั้น เสียเวลาอย่างยิ่ง เจินจูครุ่นคิดเล็กน้อยก็เป็นความคิดที่ไม่เลว อย่างน้อยก็ยังดีกว่าอยู่ที่นี่ทว่าพลทหารที่อยู่ใกล้ๆกับร้องขึ้นราวกับถูกมารดาเฆี่ยนตี เฮ้ยคุณหนูเจ้า ท่านจะพาคุณหนูเหอไปได้อย่างไรขอรับ คุณหนูเหออย่าไปเลยนะขอรับ เขาทำหน้าราวกับจะร้องไห้อยู่รอมร่อแล้ว จะมาเพียงไม่กี่วัน ก็จะจากไปแล้วหรือ นางยังไม่ทันปลูกผักเลยนะ ท่านเป็นบิดานางหรือ จึงจะบอกให้นางไปนางอยู่ก็ได้ ลี่สื่อกล่าว คุณหนูเจ้า ท่านอย่าแย่งคนกับพวกเราเลยนะขอรับ คุณหนูเหอ อย่าไปเลยนะขอรับ รับรองว่าอยู่ที่นี่ พวกข้าจะดูแลคุณหนูให้ดี จะผลัดเวรกันมาเฝ้าหน้าเรือนคุณหนูให้คุณหนูปลอดภัย มดสักตัวก็จะไม่ยอมให้เข้าไปในเรือนคุณหนูนะขอรับ พี่ชาย ข้าเพียงแต่ไปเที่ยวเล่นที่เมืองหลวงเท่านั้น ยังต้องกลับมาที่นี่อีกเป็นแน่ รอให้พี่ชายเฮากลับมาแล้ว ข้ายังคงมีธุระจะคุยกับเขาอีกมากเจ้าค่ะ เจินจูอธิบายให้พลทหารที่กำลังร่ำไห้ฟัง แต่ว่า เอาเช่นนี้นะเจ้าค่ะ พรุ่งนี้พวกท่านไปหามูลสัตว์มาให้มากหน่อย ข้าจะทำปุ๋ยหมักเอาไว้ให้มากๆ เผื่อว่าข้าไปที่เมืองหลวงแล้ว พวกท่านจะได้มีปุ๋ยเอาไว้ใส่ผักอย่างไรเจ้าค่ะ เจินจู หาทางออกให้พวกเขา ที่พวกเขารั้งนางอยู่ก็คงเป็นเพราะอยากจะกินพืชผักที่มีพลังวิญญาณกระมัง คุณหนูอย่าได้เข้าใจผิด ที่พวกข้ารั้งคุณหนูมิใช่อยากจะใช้งานคุณหนู แต่เพราะอยากตอบแทนที่คุณหนูช่วยเหลือพวกเราเอาไว้มาก หากไม่ใช่คุณหนู พวกเราก็คงไม่สามารถฝึกปราณวิญญาณได้นะขอรับ เขารีบอธิบายเกรงว่านางจะเข้าใจผิดเอาได้ ค่ะ เข้าใจเจ้าค่ะ ขอบคุณพี่ชายทุกท่าน นางยิ้มให้กับพวกเขาด้วยความจริงใจ ตัวนางเองก็อยากจะเดินทางไปเที่ยวเมืองหลวงดูสักครั้ง ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อไม่สามารถรั้งเจินจูเอาไว้ได้ ดังนั้นเหล่าทหารจึงระดมกำลังกัน เพื่อออกไปตามหามูลสัตว์จากเมืองต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างเร่งรีบ เช้าวันถัดมาเมื่อเจินจูเดินมายังบริเวณที่จัดเตรียมไว้สำหรับการทำปุ๋ย นางก็ต้องตกตะลึงที่มีกองมูลสัตว์เป็นภูเขาขนาดย่อม นี่มูลสัตว์ที่หามาเมื่อวานหรือเจ้าคะ ทั้งหมดนี้พวกข้าออกไปตามหากันมาตลอดทั้งคืนเลยขอรับคุณหนู อ๋อเจ้าค่ะ ดูหน้าตาของแต่ละคนแล้ว ก็สมควรที่จะไม่ได้นอนอยู่หรอกนะ ขอบตาดำคล้ำสีหน้าอิดโรยอย่างยิ่งทว่าดวงตาของพวกเขากลับเปล่งประกายแห่งความหวัง เมื่อเห็นดังนั้นนางจึงต้องลงมือทำปุ๋ยหมักทันที เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เจินจูและพลทหารทั้งหลาย ช่วยกันทำปุ๋ยหมักอย่างขมีขมัน จนกระทั่งฟ้ามืดจึงเสร็จสิ้นลง ขอบคุณคุณหนูเหอขอรับ เหล่าพลทหารต่างโค้งขอบคุณนางอย่างจริงใจ เจินจูได้แต่ยิ้มรับก่อนจะกลับเรือนไปพักผ่อน เช้าวันถัดมาเจินจูและลี่ซือจึงเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวง สักหน่อย แล้วค่อยกลับมารอพี่ชายเฮาที่ค่ายทหารก็ยังไม่สาย เจินจูและลี่ซือนั้นแม้จะเป็นสตรีทว่าล้วนแล้วแต่เป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณ ดังนั้นแล้วพวกนางจึงไม่ได้เหน็ดเหนื่อยจนต้องแวะพักบ่อยนัก จึงใช้เวลาเพียง2 วัน 2 คืน ก็เดินทางมาถึงเมืองหลวง ทันทีที่เห็นกำแพงเมืองสูงใหญ่ เจินจูก็อดตื่นเต้นไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่นางเดินทางมาที่เมืองหลวง กำแพงเมืองสูงตั้งตระหง่าน ประกาศความยิ่งใหญ่โออาของเมืองหลวงแห่งแคว้นอย่างยิ่งพยอง ผู้คนเดินขวักไขว่เข้าออกเมืองอย่างเนืองแน่น โดยมีทหารคอยรักษาการอย่างเคร่งครัด ยามนี้เป็นเวลาไม่เช้านัก นอกกำแพงเมืองยังมีร้านค้าและร้านแผงลอย ตั้งขายของเรียงรายเป็นย่านการค้าขนาดใหญ่ นับว่าใหญ่ยิ่งกว่าเมืองเฟิงฟู่หลายเท่านัก สมกับเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งแคว้น เจินจูตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่ของเมืองหลวง นางรีบลงจากหลังม้าก่อนจะวิ่งไปดูแผงขายของตามรายทาง ของที่นำมาขายก็หลากหลายและแปลกใหม่อย่างยิ่ง ลีสื่อเดินตามสหายมาด้วยความภูมิใจ ราวกับกำลังจะบอกว่า นี่คือบ้านเมืองของข้าเป็นอย่างไรบ้าง ถูกใจเจ้าใช่หรือไม่ เจินจูเดินเลือกดูของอยู่นอกกำแพงเมืองอย่างตื่นเต้น ในขณะที่นางกำลังเลือกของอยู่นั้น หางตาก็เหลือบไปเห็นสิ่งคุ้นตาสิ่งหนึ่งที่อยู่บนตัวของสตรีวัยกลางคน สตรีผู้นั้นกำลังเดินเลือกซื้อของอยู่เช่นกัน นั่นคือชุดรูปแบบล่าสุดที่นางเป็นผู้ออกแบบเอง เหมาะสำหรับสตรีวัยกลางคน ไม่หวือหวามากจนเกินไป ลายผ้าเรียบง่ายอ่อนช้อยทว่าซ่อนความประณีตเอาไว้อย่างเหมาะสม เหมาะสำหรับสวมใส่ในชีวิตประจำวัน ไม่ทำให้ร้อนหรือหนาวจนเกินไป ปรับอุณหภูมิตามสภาพอากาศให้เหมาะสม และค่ายกลลงบนลายผ้า เพื่อเสริมเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตัวอีกด้วย เมื่อสวมใส่นานๆ ก็จะทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัว ยามนี้มิใช่เพียงแต่นางเท่านั้นที่สะดุดตากับสตรีนางนั้น แม้แต่ผู้คนที่กำลังเลือกซื้อของอยู่ ต่างพากันหยุดมองและกระซิบพูดคุยกันอย่างริษยา เจ้าดูนั่น นั่นใช่ฮูหยินหูหรือไม่ จะไม่ใช่ได้อย่างไร นั่นแหละฮูหยินหู นางถึงกับใส่ชุดร้านฟู่จันจู เมืองเฟิงฟู่เชียวหรือ ใช่สิ ลายผ้างดงามออกแบบแปลกตาเช่นนั้น จะเป็นผ้าร้านอื่นไปได้อย่างไร เจ้าไม่เห็นหรือว่ามีสัญลักษณ์ของร้านฟู่จันจูอยู่บนปกเสื้อของนางด้วย แหม ฮูหยินหูนางจงใจเดินรอบเมืองเช่นนี้ คงตั้งใจจะอวดชุดของนางใช่หรือไม่ เชอะ สตรีนางหนึ่งกล่าวขึ้นอย่างริษยา งามนัก เมื่อใดข้าจะมีวาสนาได้สวมใส่อาภรณ์งดงามเช่นนี้บ้าง อาภรณ์จากร้านฟู่จันจู เจ้าอยากใส่ก็ใส่ได้หรือ แม้มีเงินไปกองสักหมื่นตำลึง จะได้สวมหรือไม่ ว่ากันว่าผ้าร้านนี้มิใช่ว่ามีเงินก็ซื้อได้ กล่าวว่าผู้ซื้อต้องเหมาะสมกับอาภรณ์ด้วย ทางร้านจึงจะยอมขาย ข้าได้ยินมาว่ามีคุณหนูจากตระกูลขุนนางใหญ่นางหนึ่งอยากสวมใส่อาภรณ์จากร้านฟู่จันจูมาก นางถึงกับเดินทางไปเมืองเฟิงฟู่เสนอเงินให้มากถึง30,000ตำลึง เพื่อซื้อชุดในราคา10,000ตำลึง เจ้ารู้หรือไม่ว่าลูกจ้างร้านฟู่จันจูไม่ยอมขายให้นางเสียด้วยซ้ำ จริงหรือผ้าร้านนี้ซื้อยากถึงเพียงนั้นเชียว ยากเพียงนั้นแหละ คนที่จะได้สวมใส่ไม่ใช่ผู้ใดก็ได้ ฮูหยินหูผู้นั้นมีดีอันใด เหตุใดจึงได้สวมอาภรณ์จากร้านฟู่จันจูเล่า ข้าจะรู้ได้อย่างไรเล่า แต่นางก็ไปถึงฮูหยินตราตั้งเชียวนะ เสียงพูดคุยของผู้คนทำให้ผู้เป็นเจ้าของร้านที่ยืนฟังอยู่พยักหน้าด้วยความพอใจ เช่นนี้แหละ คือการขายผ้าของร้านฟู่จันจู ผ้าร้านนางไม่ใช่ผู้ใดก็จะซื้อได้ ยิ่งคุณภาพดี งดงาม และซื้อยากเท่าใดก็ยิ่งเป็นที่ต้องการมากขึ้นเท่านั้น